สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำฟาร์มแพะคณะเกษตรศาสตร์ และทรัพยากรธรรมชาติสาขาสัตวศาสตร์ ม.พะเยา
ไปดูกันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวเพื่อนๆกันนะคะว่าชื่ออะไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปรู้จักกันเลยนะ นี่นะคะ นี่ชื่อ
สวัสดีค่ะ ชื่อเหมียวค่ะ
ชื่อเมียจี้นะคะ คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ชื่อบีมค่ะบีมลลิตค่ะ
ชื่อบีม จ้า ต่อไปนะคะ สาวใต้ของเราค่ะ ชื่ออะไรคะ แนะนำตัว
สวัสดีค่ะ ชื่อนาค่ะ
ชื่อนาค่ะ นี่นะคะ คนต่อไปก็ แนะนำตัวค่ะ ชื่ออะไรคะ
โอ้ยเยี่ยมมาก
ชื่อครีมค่ะ สาวหนองบัวลำพู
สภาพ
นี่นะคะ เพื่อนนานะคะก็จะเข้าไปกวาดขี้แพะนะคะ ตื่นเช้ามาเราก็ต้องมาฟาร์มแพะค่ะ ก็กวาด อย่าออกไป แล้วเราน้ำมานะคะ เปลี่ยนน้ำ สู้ ก็เปลี่ยนน้ำตรงนี้ กวาดขี้นะคะทุกคน ไป ตัดให้แพะกินนะคะ คนงานพม่าเหรอ
แรงงานเถื่อนเนี้ย
แรงงานเถื่อนวะ สับหญ้าให้แพะกินนะคะ ดูวิธีการสับ สับยังไง เทคนิค ก็สับอย่างนี้แหละค่ะ
สับให้มันขาดนั่นแหละค่ะ สับยังไงสับให้มันขาดแค่นั้นเองค่ะ
คิดถึงตอนกดเข้าไว้ คิดถึงหน้าแฟน
โอ้ เละ ไม่ชิ้นใหญ่ขนาดนี้หรอก
<laughs>
เอาไป
โหดจังวะ น่ากลัว
ก็ค่อยอันนี้ก็ได้
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราจะพาทุกคนมาทัวร์ฟาร์มมอพะเยานะคะเอาเริ่มเลยนะคะคอกแพะคอกแรกค่ะ
ไปค่ะทุกคน
มาเลยค่ะ เอานะคะตัวเด็กนะคะที่เราจะให้ทุกคนรู้จักนะคะ
ลองมือ
เชอร์แจ็คสันนะคะ มันค่อนข้างจะดุมากต้องลากมันไปของเอิญโกนะมันโทว่าน ไม่ได้มันจะโทว่านเอาไปตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองเชอร์
จอห์นสัน
จอห์นสันนะคะ จอห์นสันก็ดูมากเหมือนกันนะคะมันเป็นแผลตัวผู้ เราก็ต้องระวังนะคะในการกวาด
ตัวผู้นี่ดุหมดเลยนะคะ
อีหลีค่ะตัวเมียตัวเมีย โอ้ยน่ารักคืออย่างนี้
ตัวอะไรนะชื่ออะไรนะ
น้องเยิน
น้องเยิน
อ๋อ
น้ำโชค
ตัวสุดท้ายนำโชคเชิดไทยสุดเลยนะคะในฟาร์ม
ดูฟันมันนะทุกคน
ดูฟันมันนะคะ
มันชื่อ AKA เยินนะคะ
เยินน้องเยิน เห็นไหมดูปากมันเย็น
แล้วมันก็ชอบควิดมือนะทุกคน
ชอบควิดมือจังเสียเฮ้ยเออไป
ทำลิ้นไม่ได้นิ้วมือหลุดไป
ชื่ออะไรไม่รู้อ่ะ ชื่ออะไรวะ
อันนี้ AKA จุดๆนะคะ อันนี้เป็นตัวเมีย
ตัวเมียแพะนมนะทุกคน
มันขี้กลัวมาก
AKA หูเรื่องนะนั่นนะ เอา
ตัวนี้
ซูมตากล้องซูมไปหูเรื่องมันเด้อ
เอหูเรื่อง
รู้เรื่อง
ไปต่อไปคอกต่อไป
โยงงามนะคะ
อันนี้อะไรวะ
AKA หูจุดดำ
AKA หูจุดดำนะคะดูหูมันนะคะมันก็เป็นหูมันนะคะมันจะเป็นสีจุดสีดำนะคะ เยอะ
อุ้ย นี่มาเนี่ย
AKA หูจุดดำนะคะเห็นไหม หูสีดำนะคะเห็นไหม โอเค วาเลนไทน์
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 แสดงว่าตัวนั้น
น่ารักที่สุดจับได้ด้วยเห็นไหม น่ารักเห็นไหม
AKA วาเลนไทน์
อันนี้ไม่ใช่ AKA นี่ชื่อจริงเลย
เอ๊ะ
นี่ถ่าย
เวลากูกวาดอันนี้ฮะมันชอบกินไม้กวาดใช่ไหม ไม้กวาดเฮียนเบิดอันนี้ละกิน ต่อไปนะคะเราก็จะพาทุกคนนะคะไปดูแพะเนื้อคอกล่างกันค่ะ ไป
ไปเลย เอาละค่ะตอนนี้นะคะ เราจะพามาที่ของที่สองนะคะเป็นแพะเนื้อ
นั่งลงนั่งลงค่ะนั่งลง
เอาตัวแดงนะคะเราจะแนะนำเอาเชือกปืนข้าวเปิดบีม
ตัวนี้นะคะ ชื่อน้ำผึ้งกับน้ำว่านค่ะ มันขี้ดื้อ <laughs> ขี้ดื้อสุดเลยนะทุกคน
ดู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 มันมีเขาแหลมๆตรงนี้
แล้วก็มีดอกตรงหัวด้วยนะทั้งสองตัวเลยอ่ะกองแพนไปซูมไปกองซูมไป
เลยเรียก AKA AKA เด็กดอก เด็กดอก เรียกมาดู
AKA เด็กดอก น้ำผึ้งน้ำหวานน้ำผึ้งน้ำหวาน
น้ำผึ้งน้ำหวานน้ำผึ้งน้ำหวาน
ไปซูมเบื้องหัวมันที่มีดอกอยู่
มามามา
น้ำผึ้งน้ำหวาน
น้ำผึ้งน้ำหวานดูมันไปทำอะไร
โอเคไม่ได้
เอาละค่ะเปิดแผ่นนะคะของต่อไปนะคะเชื่อว่า อะไรคะเปิดบีม
ดอลลี่
ดอลลี่
ดอลลี่นะทุกคนตัวนี้อะ AKA ของเราคนเดียวนะชื่อว่ากระทิงเพราะว่ามันชอบล่อยแล้วก็แรงเยอะมากนะทุกคนเปิดทีไรมันล่อยออกล่อยออกนะ ก็ต้องเอากล้วยมันรอมันนะทุกคนแต่ดีหน่อยมันชอบกินนะทุกคน
ต่อไปคอกนี้นะคะ คอกนี้ก็สิเป็น นี่ ตัวแม่มันเสื่อน มันซื้ออย่างกะ
คุณหนู
คุณหนู AKA กระสือเพราะว่ารู้ไหมคะดูทุกคนเป็นอย่างเงี้ย
กระสือ
ไม่สิ
คอยาวมาก
คอมันยาวค่ะนะเรียกว่ากระสือ
คอยาวมากกับทุกคนแล้ว กระสือนะคะมันชอบ นอนลงตอนพามันไปกินยานะทุกคน
มันนอนจังสิ
มันนอนลงแล้วก็ทิ้งตัวเลยทุกคน
มันทิ้งตัวลงเลยมันก็บนยาจากเม็ด
พูดอะไร อ่ะ
อยากบอก
ข้อมูลแปลภาษาให้ ตาเพื่อนหน่อยทุกคน
ไป
โอเคตัวนี้
ขอต่อไป
น้องกระซื้อแนบภาพตอนมันยืนด้วยนะ
เอาข้อต่อไป
เอา
ข้อของต่อไปนะคะเพื่อนๆตอนนี้
จะโอ
จะโอจะโอหรือภาษาไทยว่าจะโอนะคะ
จะโอมัน จะโอมันชอบกินขาว มันกินมากๆถ้ากินอิ่มแสดงว่าทุกตัวในคอกนี่อิ่ม แล้วสังเกตนะคะทุกคนหลังมันจะเป็นมาร์กรูปหัวใจแล้วก็นมมันจะไม่เท่ากันนะทุกคน
นมไม่เท่ากันตรงไหนนม
ข้างหนึ่งลีบข้างหนึ่งตึงนะทุกคน
ข้างนึงรีบข้างนึงตึง
ไปต่อไปคอกต่อไป
เอาต่อไปนะคะตอนนี้เป็นของเล็ก
อุ้ย
เฮ้ย
หน่อยนะคะ
มันสอบคอมน้องนี่เห็นบ่มันซีซีน้องแล้วนี่
<laughs> มันสิสีน้องแล้ว
คุณ
จังใด
ทำบ่ทันแข่งอยู่ เตเลนเตเลนไปซีเขาอยู่โอ้ย
โอเคคอกนี้ก็จะเป็น อะไรนะ น้ำหวาน เอ้ย
คัพเค้กคัพเค้ก
มะขามหวาน
มะขามหวานพันธุ์สีทองของแท้จากเพชรบูรณ์นะทุกคนสังเกตได้มันเป็นสีทองทองนะตัวนั้นชื่อ
นี่
มาข้ามมาข้าม
มะขามหวาน
มาข้าม
แล้วตัวเล็กสีขาวพวกนี้มันชื่อ
เฮ้ย สีอีกแล้วสีอีกแล้วทำว่าทันแข็งอยู่
มัน พวกตัวเล็กชื่ออะไรบ้างคุณเผือน
คัพเค้ก
นี่ อันนี้คัพเค้กมาแม่นี่
ใช่ใช่
คัพเค้ก
คัพเค้กแล้วก็
อ่ะตัวนั้นดูหน้าหน่อย
เบอร์รี่
เบอร์หลี
เบอร์รี่
ไอติม
ไอติมไอติม
อีกตัวหนึ่งดำๆน้อยเหมือนคุกกี้โคนนั่นชื่อไอติมนะทุกคน
นี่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 อยู่ตรงนี้
ไอติม
กินยาอยู่
ไอติมตัวน้อยสุดเลย
กินเหล็ก
ไปต่อไป
ทุกคนต่อไปเราไปดูแพะเนื้อข้างบนกันมันมีเยอะมากแล้วก็มีแต่ตัวโหดๆไปดูกันเลย
ไป
ไป
รอยแดง
แพะรอยเหรอ
ไม่เราที่รอยแดง
เอาเรามาดูคอกนี้กันทุกคนก็จะมีลิซ่าโรเซ่กับซาลานะทุกคนไม่รู้ตัวไหนเป็นตัวไหนแต่ว่าเอาให้มันกินไปเลย ไป ทำอย่างนี้เลยนะทุกคนอ้าวกิน
เอานะคะของต่อไปนะคะเราจะพามาพบกับไข่หมุกและพงเผื่อนนะคะเชิญเลยค่ะไป เดี๋ยวประตูนะคะ เรียกประตูเลย
งง
ติดแล้วเนี่ย ไหนนี่
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราเปิดประตูได้แล้วนะทุกคนเอาเขามาเอาเขาให้มันสเต็ป เฮ้เฮ้เฮ้เงาเงาเงา เฮ้เสร็จมันก็วิ่งมากินเลยอีหานี้มันดื้อทุกคนระวังไว้นะใครมาระวังมันไว้
มึงมันยังไม่ลงล็อกเลย
เอาเสร็จแล้วก็เอาละทุกคนหลังจากที่เราซ้อมประตูเสร็จวันนี้ก็มีเรื่องราวละมากมายนะคะในสตอรี่นี้ไปต่อไปไปให้อาหารเหมือนกัน
ไปเลยทุกคนไป
A one, a two, a 1, 2, 3. Oh yeah. I'm sleeping in the paddock all alone. I'm all out of puff and a long way from home. The grass is oh so soft. I'm very hard to rouse when I wake up later. There's cows, cows, cows. Moo! I've got cows all around, breathing on my clothes. They're sniffing my face and licking my toes. I've got cows all around, cows big and strong.
I hope they're not wolves, yeehaw, and I hope I'm not wrong. Well, I sit up and wonder what will happen next.
ทุกคนตัวนี้ได้ชื่อว่าเป็นตัวที่หล่อที่สุดในคอกนะ มันชื่อว่า
จอนนี
จอห์น่นี่ yes papa eating ถึงใกล้รู้ป่ะเออไม่ใช่นะคะ ทุกคนตัวนี้หล่อสุดแล้วก็โหดสุดด้วย เออยังไม่โหดสุด
พี่จะไม่
เอาล่ะทุกคนอยากรู้ไหมว่าตัวไหนโหดที่สุ
โอ้
ด ไปไปไป
ถัดไปเลยค่ะคอกตรงข้ามเนาะ คอกแบบอะไรนะแฮ
แฮ
รี
รี
เฮ้ยเขาไม่รู้
่
่
มันดุจริงไหมบีมเข้าไปดูดิ
ถ้าอยากรู้ว่าดูจริงไหมน้องๆต้องมาลองดูนะ
ดูจริงเปล่า
ดูความอ้วนของมันซะก่อน
ไม่ลองมันเออน่ารักอยู
เอ่ อ
น่ารักอยู่แปลว่า
ตามูตาไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าเอานิ้วเข้าไปนะ
น่ารักอยู
แฮร์รี่แฮร์รี่อ่ะดูนะคะว่ามันโหดแค่ไหนอ่ะเออ
่
เออ
อ่ะมามามา นี่
แต่ไม่กลัวมันอ่ะ
นี่ ดูว่า
เฮ้ย
นี่คือตัวอย่างนะทุกคน
เอานะคะวันนี้นะคะก็จบไปแล้วกับการรีวิวม.พะเยานะคะ ของสาขาสัตวศาสตร์
วันนี้นะคะพีพีก็อยากมาเชิญชวนน้องๆนะคะให้มาเรียนที่คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติสาขาสัตวศาสตร์นะคะ น้องๆมาเรียนแพ้ช่วยพวกพี่หวังว่าพี่จะเจอน้องๆในปีถัดไปบ๊ายบายแล้วเจอกันนะน้องๆ
บ๊ายบายค่ะ
ร้อยแรงร้อยแรง